ครับสวัสดีครับพี่น้องผม มาแล้วมาแล้วรายการมวลขบรถกับมหายศพาเที่ยวครับพี่น้องผม เมื่อนี้มหายศจะพาพี่น้องไปเที่ยวทางไหนไปชมบรรยากาศอยู่หม่องใดไปน้ำกันเลยครับ ไปเลยครับ ครับพี่น้องผมมาแล้วมาแล้วรายการมนต์ครบรถกับมหายศพาเที่ยวครับพี่น้องผม มาแล้วมาแล้วครับพี่น้อง มื่อนี้มหายศจะพาพี่น้องนะครับ ไปชมบรรยากาศธรรมชาตินะครับ ที่สวนลุกขชาตินะครับ หรือว่าสวน วนารมย์นะครับ สวนลุกขชาติอุบลราชธานีนะครับ หรือว่าสวนลุกขชาติอุบลวนารมย์นะครับ ผม เป็นจังไดมีหยังสถานที่ท่องเที่ยวมีหยังแน่ไปน้ำกันครับพี่น้องผมนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ปากทางเข้ามานะครับกับมีร้านกาแฟนะครับ พื้นที่พักผ่อนหย่อนใจของสวนวนารมย์ครับพี่น้องนะครับ ผ่านมาขั้นตอนนี้นะครับ ก็มีจุดคัดกรอง นะครับ มีจุดคัดกรอง มีจุดสแกน คิว อาร์ Code นะครับ นะครับ เป็นจุดพักรอการคัดกรองตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ครับพี่น้องผมนี่ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการรณรงค์ครับ รณรงค์ช่วยกันเพื่อป้องกันนะครับ อันนี้คือแผนที่ของ ที่ตั้งสถานที่ต่างๆของการท่องเที่ยวนะครับ ของการท่องเที่ยว นี่คือบรรยากาศภายใน สวนวนารมย์ครับพี่น้องผม อันนี้ก็คือจุดบริการนะครับ จุดล้างมือนะครับ นี่จุดล้างมือจุดฆ่าเชื้อโรคนะครับก็เป็นอีกมาตรการหนึ่งครับ เป็นบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ ที่ คงความเป็นธรรมชาติครับพี่น้องผม คงความเป็นธรรมชาตินะครับ เป็นแบบ วิวทิวทัศน์ นะครับ ต้นไม้ใหญ่นะครับ เสียงลมพัดนะครับ ในบรรยากาศที่อากาศค่อนข้างก็ถือว่า เย็นครับบ่ถึงกับหนาว แต่ว่าเย็นครับพี่น้องผมมาเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องผม มาเบิ่งน้ำกันครับ อันนี้คือ บรรยากาศของร้านกาแฟครับพี่น้องผม นี่ร้านกาแฟก็มีจุดคัดกรอง มีจุด นะครับ มีน้ำยาฆ่าเชื้อนะครับ จะมีน้ำยาฆ่าเชื้อครับพี่น้องผมนี่คือ วนารมย์คอฟฟี่ครับ มีร้านกาแฟนะครับอ่ะ เบิ่งบรรยากาศน้ำกันครับ ดูบรรยากาศภายใน สวนลุกชาติวนารมย์นะครับ ของกรมป่าไม้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นอีก บริเวณหนึ่งเป็นแลนด์มาร์คของอุบลราชธานีครับพี่น้องผม เป็นอีกบริเป็น บริเวณแลนด์มาร์คนะครับ ของอุบลราชธานีนะครับ ถือว่าเมืองล้อมป่าครับ เป็นป่าครับพี่น้อง เป็นป่าเป็นต้นไม้ใหญ่นะครับ นี่ป่ารกชัดนะครับ ที่เพิ่นอนุรักษ์ทางการอนุรักษ์ไว้ ก็ ถือว่าเป็นปอดนะครับ นะครับ เป็นสิ่งแวดล้อมนะครับ ที่ช่วยในการคัดกรองได้หายใจดีขึ้นครับพี่น้องนี่อ่ะ มหายศมาคำนะครับพี่น้องมีภารกิจหลายๆอย่างนะครับ ก็เลยจะนำเสนอในภาพรวมของตอนเย็นๆห้าโมงครึ่งครับพี่น้องผม นะครับห้าโมงครึ่งนี่คือนั่นที่มองไปเป็นภายนอก ภายนอกของถนนอุบลตราการครับพี่น้องผมนะครับ ภายในก็เต็มไปด้วยบรรยากาศถามว่าตอน สายๆนะครับตอนสายๆตอนบ่ายๆเนี่ยจะได้บรรยากาศดีมากเลยครับพี่น้องผม ได้บรรยากาศดีมากเลยอ่ะไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้อง อันนี้คือสวนวนารมย์นะครับมหายศต้องการสื่อให้เห็นว่านะครับสวนป่าไม้นะครับสวนป่า นะครับ ที่ยังคงความสมบูรณ์ในใจกลางเมืองอุบลราชธานีก็คือ สวนลุกขชาติอุบลวนารมย์นะครับนี่คือบรรยากาศนะครับ ที่อุบลวนารมย์ครับมีต้นไม้ใหญ่นะครับ นี่มีไม้ยาง นะครับไม้ยางนานี่ต้นไม้ยางนา นะครับที่ยังหลงเหลือคงความอุดมสมบูรณ์อยู่ครับพี่น้อง นะครับซึ่งไม้ยางนาก็ถือว่าเป็น เป็นไม้ประจำเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดอุบลราชธานีอาจจะไล่ตา <laughs> อาจจะยางเร็วหน่อยครับพี่น้องผม ด้วยภารกิจโอ้ยมือนี่ภารกิจหลายแห้งครับแต่แต่เสาหอดคำกักครับพี่น้อง ขออภัยครับกับคนที่มีภาระนะครับหน้าที่ของการทำ และก็หน้าที่ของการนำเสนอสาระดีๆกับเป็นอีกหน้าที่หนึ่ง เป็นหน้าที่หนึ่งที่มหายศพาเที่ยวต้องการสื่อให้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับและก็ท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามช่องมหายศพาเที่ยวนะครับได้เห็นบรรยากาศนะครับไผบ่เคยมานะครับพิกัดนะครับ ก็อยู่สี่แยกไฟแดงวนารมมาจากอุบลกะเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาเข้ามานะครับ ก็จะเห็นนะครับสวนลุกชาตินะครับสวนลุกชาติ อุบลวนารมย์นะครับก็มีพันธุ์ไม้ต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งพันธุ์ไม้ที่เป็น ความเป็นอีสานความเป็นอุบลราชธานีก็นะครับก็คือนะครับต้นไม้นะครับต้นยางนานี่ครับนี่ จะเห็นเป็นแสงลำไร นะครับจะเห็นต้นไม้ใหญ่ครับพี่น้องผมนี่นะครับก็ได้บรรยากาศมากนะครับ อ่ะพี่น้องเบิ้งน้ำกันครับพี่น้อง นะครับขออภัยครับภารกิจของการนำเที่ยว นะครับอาจจะ เห็นภาพวิวธรรมชาติต้องการสื่อธรรมชาติแต่วิวก็ไม่ค่อยชัดหรอกพี่น้องผม วิวบ่ค่อยชัดอ่ะบ่เป็นหยังครับเบิ่งบรรยากาศก็คือบอกพิกัดนะครับ อ่าบอกพิกัดเอ้ยธรรมชาติครับพี่น้องนะครับธรรมชาติสวยงามมากเลย นะครับอันนี้คือต้นยางนะครับไม้ยางนานะครับเพิ่นล่มนะครับ เพราะว่ามีอายุหลายร้อยปีนะครับพี่น้องผม มีอายุหลายร้อยปีนะครับกะ กะล่มลงนะครับเป็นไปตาม อายุนะครับนะครับอาจจะร้อยอาจจะหลายร้อยปีครับนี่ บางต้นก็ยังคงความเป็นธรรมชาตินี่ยังคงความเป็นธรรมชาติอยู่ครับพี่น้องผม นี่นี่อันนี้คือต้นไม้ยางนานะครับต้นไม้ยางนาครับพี่น้องผมในขณะที่เสียงรถนะครับรถล่า สัญจรไปมานะครับภายในสวนลุกขชาติวนารมณ์ก็เต็มไปด้วยความเงียบสงบจริงๆนะครับ ได้บรรยากาศครับพี่น้องผมได้บรรยากาศครับ จะไล่ตาเนี่ยขออภัยเด้อพี่น้อง อาจจะไล่ตาเนี่ยขออภัยครับผมขออภัย ขออภัยกับพี่น้องอะนี่คือต้นมันต้นไม้นะครับ เป็นต้นไม้ที่พยายามมาปลูกเสริมอะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe มหายศพาเที่ยวนี่นะครับพี่น้องกดกระดิ่งเพื่อรับคลิปดีๆคลิปใหม่ๆ ที่เป็นสาระที่เป็นบันเทิงครับผม ฝากกับพี่น้องทุกคนนะครับขอบคุณทุกท่าน นะครับสำหรับกดการกดติดตามขอบคุณทุกท่านที่ยังติดตามชมคลิปของมหายศพาเที่ยวตลอดคลิปครับ คลิปนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ